สวัสดีครับ เดินทางมากันจนถึงผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายของปีกันอีกครั้งนะครับ
หมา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 
หมามานอนเคลิ้มเฉย ไอ้หนู ยังไงลูก เจอหมาถ่ายหมาเจอแมวถ่ายแมว ของแท้ 3 2 1 action
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อพบรักนะคะ อยู่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีค่ะ คณะภารกิจก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรอบหนึ่งค่ะ
นี่เป็นคนคนเดียวเลยที่เรามาเจอกันที่โรงเรียนเพราะเห็นบอกว่าช่วงชีวิต3 ปีใช่ไหมก็คืออยู่ที่นี่เลยเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนไม่มีนักเรียนใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีเลย
งั้นพี่ขออนุญาตถอดแมสหน่อยฮะ
ได้ค่ะ
ให้เพื่อนได้เห็นหน้าเห็นตากันตอนที่น้องๆดูอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นคนสุดท้ายของผู้เข้ารอบ10 คนเกริ่นให้เพื่อนฟังก่อนวันนี้เราจะเจออะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ โรงเรียนเรานะคะก็คือเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ก็คือจะมีทั้งหมด 12 แห่งในประเทศค่ะจะเป็นโรงเรียนประจำแล้วก็การเรียนการสอนที่เป็นวิทย์คณิตทั้งโรงเรียนเลยแล้วก็หนูอยู่โรงเรียนหนูทำอะไรบ้างแล้วก็ห้องที่หนูใช้ชีวิตอยู่แบบหอหรือว่าห้องโครงงานอะไรประมาณนี้ค่ะ
ม.ต้นนี่คือพบรักเรียนที่ไหนมา
อยู่โรงเรียนสตรีวิทยา2ค่ะ
ทำไมถึงอยากมาเรียนต่อที่นี่ฮะ
ตอนนั้นนะคะดูกัปตันมิ้นท์แล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจในการที่จะมาอยู่ที่หอค่ะอยู่ม.ปลายแล้วก็เลยอยากลองใช้ชีวิตในหอบ้างว่าจะเป็นยังไงลองปรับตัวเข้ากับผู้อื่นอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าโรงเรียนนี้ทำให้โตขึ้นเยอะมากๆ
โอเคอย่างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราลุยกันเลยนี่คือแบบใหญ่มากแบบเราพูดกันนี่มีเสียงแบบแอคโคด้วยนะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ตอนนี้คือพบรักกำลังนำเราไปที่
ห้องโครงงานค่ะ
อ๋ออันนี้มีความพิเศษยังไงเอ่ย
ก็เพราะว่าตรงนี้ค่ะก็คือจะเป็นที่ที่แบบเวลาจะมีไอเดียอะไรทำโครงงานทำนวัตกรรมหรือจะวิจัยอะไรสักอย่างก็คือจะมาระดมไอเดียกันตรงนี้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่คือทำโครงงานก็ทำเป็นคู่ทำเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
คณะภารกิจนี่คือเราวางแผนไว้ยังไง
ก็สำหรับตอนนี้นะคะหนูก็เตรียม port เอาไว้แล้วสำหรับยื่นตัววิศวะจุฬาค่ะแต่ว่าตอนนี้มียื่นของทางมหิดลไว้แล้วด้วยจะยื่นที่ไหนบ้างก็ต้องปรับไปตามแต่ละมหาลัยค่ะของหนูก็คือใช้แค่ port แล้วก็เป็นพวกเรียงความอะไรปกติเลยค่ะ
ตัวนี้เราเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนสมัยอยู่ม.ไหนฮะ
คือเพิ่งมาเตรียมจริงจังตอนม.6 เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติแบบพวกผลงานอะไรพวกนี้ก็คือหนูทำมาตั้งแต่ม.4 ค่ะคือต้องบอกก่อนว่าม.4 เนี่ยหนูยังอยากเป็นหมออยู่ก็เลยยังแบบอ่านหนังสือเก็บไว้อยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอแบบม.5 ปุ๊บพอรู้ตัวปุ๊บก็เริ่มเก็บผลงานจริงจังขึ้นค่ะ
โครงงานตรงนี้คือมีส่วนที่ใส่ใน port ด้วยปะ
มีค่ะมีก็อันนี้จะเป็นพวกโล่ที่โรงเรียนหนูได้มาค่ะ อันนี้น่าจะของหนู อันนี้ก็คือจะเป็นงานแข่งของNIA ค่ะหรือว่าสำนักงานนวัตกรรมแห่งประเทศไทย Thailand Innovation Award อะค่ะแล้วก็ของหนูก็คือได้เป็นที่2มาค่ะทีม3คนค่ะ
ทำเกี่ยวกับอะไรฮะ
ของหนูเป็นทำเกี่ยวกับนวัตกรรมที่สามารถที่จะช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางค่ะก็คือ เวลาอบยางมาเสร็จปุ๊บเขาสามารถที่จะขายแผ่นยางได้ในราคาที่สูงขึ้นโดยการใช้แผ่นฟิล์มคลุมหลังคาของหนูค่ะ ตัวแผ่นฟิล์มของหนูอะค่ะ มันจะทำมาจากตัวอนุภาคไนโตรเจนโดปกราฟีน quantum dot ซึ่งมันก็จะช่วยในการเปลี่ยนรังสี UV ให้เป็นความร้อนได้ ซึ่งมันก็จะกันรังสี UV ได้ด้วยทำให้หลังคาของหนูอะค่ะ มันไม่มี UV ไปทำให้แผ่นยางเกิดสีคล้ำทำให้ราคามันตกค่ะ
อืม
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Shark Tank
อุ้ยถูกต้องค่ะ ตอนไปแข่งก็คือจะคล้ายๆ Shark Tank เลยค่ะ ต้องทำแบบ business plan ต้องทำ presentation ให้เขาสนใจอย่างเงี้ยถ้าสมมติเป็นงานเดียวกันก็คือหนูมีไปแข่งที่ symposium มาด้วยค่ะ
อืม อันนี้ในกล่องนี่คือของพบรักคนเดียวป่ะฮะเนี่ยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นี่ค่ะอันนี้จะเป็นbest presentation ที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อืม
ของหนูตอนไปแข่งที่ symposium ก็คือมันจะเป็นงานนำเสนอโครงงานของเด็ก 12 จุฬาภรณ์ค่ะ
อืม
ใช่ ที่เพิ่งได้มาเลยค่ะ เป็นอันดับ3อันนี้ก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับทำนวัตกรรมอาหารค่ะที่เพิ่งได้มา คือหนูทำเป็นเส้นเสริมโปรตีนค่ะ เรากินพาสต้าปกติแล้ว มันได้แค่แป้งใช่ไหมคะ แต่ของหนูเนี่ยก็คือทำเป็นเส้นพาสต้าที่เสริมโปรตีนโดยการใช้ถั่วเหลืองหมักค่ะทำให้เรากินเส้นพาสต้าที่รสสัมผัสเหมือนเดิม
อืม
รสชาติเหมือนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะคะแต่ว่าได้โปรตีนเพิ่มสูงขึ้นด้วย
อืม โอ้โห
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเชฟกระทะเหล็กครับผม
ดีนะเจ๋งนะสุดยอดมากน่าสนใจมากใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวให้คอมเมนต์มาถามนะใต้คลิปนี้
ใช่ค่ะคอมเมนต์ได้เลยค่ะ
และนี่คือก็จะมีผลงานต่างๆของทางโรงเรียนพอมาเห็นแล้วรู้สึกเหมือนแบบข้ามไปในระดับมหาลัยแล้วอะความรู้สึกเหมือนตอนนี้เรากำลังอยู่กับรายการเลยฮะ
เด็กมหาลัย
อันนี้เป็นเครื่องปริ้น 3D ค่ะ อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่หนูใช้บ่อยที่สุดค่ะ เป็นเครื่องตัดอะคริลิกค่ะ ให้ได้ออกมาในแบบที่เราต้องการ
อืม
เนี่ยค่ะ มันก็ตัดได้
อ๋อไม่มี เนื้อหาจะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องการเรียน
ส่วนใหญ่ก็นั่นแหละค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ในการทำโครงงาน
เดี๋ยวเราไปไหนต่อฮะ
ไปหอพักแล้วกันค่ะ
อ๋อโอเคถ้าเกิดว่าวันที่เรามาถ่ายแล้วแบบมีเรียนนะ น่าจะสนุกนะ
ใช่ค่ะ หนูเลยแบบโอ้เสียดายมากเพราะว่าคึกคืนมากค่ะโรงเรียนนี้
อืม แล้วทำไมพบรักถึงอยากเรียนวิศวะครับ
หนูได้ทำโครงงานไปเรื่อยๆ ได้แบบมีโอกาสไปเจอกับนักวิจัยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็ทำให้หนูรู้สึกว่าการเป็นวิศวะหรือว่าการเรียนวิศวะเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมีหลากหลายมุมมองมากขึ้น
แล้วเป้าหมายในอาชีพของเรา
อ๋ออาชีพคืออยากเป็นอาจารย์มหาลัยเลยค่ะ
อ๋ออยากเป็นอาจารย์แล้วใช่ไหม
เพราะว่าเหมือนหนูได้รับโอกาสต่างๆจากอาจารย์มหาลัยอะค่ะในการมาช่วยให้คำปรึกษาโครงงาน
อืม
หนูเลยรู้สึกว่าถ้าหนูเป็นอาจารย์มหาลัยที่สามารถคืนโอกาสอย่างนี้ให้น้องๆรุ่นหลังบ้างก็จะดีมากค่ะ
อนาคตนักเรียนนักศึกษามาดูย้อนหลังก็แบบเฮ้ยอาจารย์ของเรานี่เคย
ใช่
แบบอยู่โครงการเด็กดี TCAS Reality ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค ตอนนี้เรามาโผล่กันที่
หอพักค่ะ อันนี้เป็นหอน้ำตาลค่ะสำหรับเด็กม.6
หอพัก
อันนี้ก็ห้องหนูอยู่ตรงนี้เลย
อันนี้คือปกติอยู่กี่คน
อยู่4คนค่ะ
โอเคต้องขออนุญาตเพื่อนที่อยู่ห้องด้วยนี่ก็จะเป็นบรรยากาศ
ก็ปกติจะมีผ้าคลุมเตียงก็จะเห็นชมพูทั้งห้องเลยค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นสภาพที่เพิ่งเก็บของกลับบ้านค่ะมันก็จะดูเรียบร้อยก็ผิดปกตินิดนึง
นี่ก็จะเป็นรูปต่างๆ
เรียกว่าเป็นเหมือนกับกิจกรรมพวกสายรหัสสายห้องอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงเรื่องการเตรียมตัวของเราก็คือเรา port ล้วนๆเลย
ไม่ได้ port ล้วนขนาดนั้นค่ะก็ตอนนี้มีเตรียมสอบพวก TGAT อยู่แล้วก็มีเตรียม IELTS ด้วยค่ะแต่ว่าณปัจจุบันเลยก็คือเตรียมสอบ SIIT ของธรรมศาสตร์ค่ะเพราะว่าจะสอบแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้คือเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
ก็ทำพวกโจทย์ของ SAT ของฟิสิกส์แล้วก็ของคณิตศาสตร์ค่ะแล้วก็ภาษาอังกฤษก็เตรียมเป็น TOEIC เอาค่ะ
มี item อะไรที่แบบแนะนำเพื่อนๆหน่อยไหม
มีแค่เล่มนี้ค่ะเล่มนี้ก็คือได้มาจากเพื่อนค่ะตอนนั้นเอาไว้ใช้สำหรับเตรียมสอบ TGAT ค่ะใช่ก็เลยใช้เล่มนี้ในการฝึกพวก part เชา
แล้วอย่างนี้พบรักคิดว่าจะลงสอบ TGAT ด้วยไหมฮะ
มีลงด้วยค่ะก็จะมี TGAT กับ TPAT 3ค่ะก็สอบเผื่อไว้ค่ะ
ใครที่เดินโฉบๆไปแล้วเห็นพบรักในสนามสอบก็ทักทายได้พบรักนี่คือจะมีกิจกรรมเยอะมากมีวิธีในการแบ่งเวลาอย่างเงี้ย
ถ้าช่วงแรกอะค่ะหนูบอกได้เลยว่ายังไง work life balance พังแน่นอนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานมาจนถึงจุดจุดหนึ่งอะค่ะเราจะรู้ว่างานนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำแล้วมันจะสามารถ manage เวลาได้เองอะค่ะหนูรู้สึกว่าการ balance เรียนกับการทำงานนะคะมันก็พอจะทำได้อยู่คือด้วยความที่มันอยู่หอค่ะก็เลยสามารถเรียกว่าทำงานจนถึงดึกได้ที่โรงเรียนแล้วก็กลับมาหอก็มาอ่านหนังสือปกติค่ะ
ถ้าสมมุติเราเป็นสี่กัปตันเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราจะมีเนื้อหาหรือว่ามี อะไรมาบอกเพื่อนๆครับ
ก็คือหนูรู้สึกว่าหนูสามารถถ่ายทอดมุมมองของการที่เราเนี่ยเป็นเด็กที่ทำโครงงานมาเยอะแล้วก็ทำนวัตกรรมมาเยอะได้พวกเวทีการประกวดหรือว่าเรียกว่าโอกาสในการได้ไปทำงานกับนักวิจัยจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับการ balance ระหว่างการเรียนแล้วก็กิจกรรมหนูก็สามารถที่จะถ่ายทอดมุมมองให้ได้แล้วก็การใช้ชีวิตที่หอค่ะหนูก็สามารถให้คำปรึกษาได้หมดเลยใช่ค่ะ
โอเคแต่จริงเหล่านี้คือจริงไม่ต้องรอให้เป็นกัปตันก็ได้นะใครอยากรู้นี่คือติดตามที่ไหนฮะ
ใช่ค่ะ สามารถทัก direct IG มาได้เลยค่ะ wallapha_พบค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีน้องมาทักแล้วเหมือนกันค่ะ
ใครที่อยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเตรียม port หรือชีวิตเด็กทุนที่แบบอยู่หอแบบอาจจะสนใจอยากจะมาเรียนที่นี่สามารถทักเข้ามาได้แต่พี่สงสัยอย่างหนึ่งเลยคือจริงๆแล้วนี้มันน่าจะถามมาตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วทำไมถึงชื่อพบรักครับ
ใช่ค่ะ <laughs> คือเหมือนเรียกว่า ชื่อพ่อค่ะขึ้นต้นด้วยพอพานแล้วชื่อจริงแม่ก็ขึ้นต้นด้วยบอใบไม้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นพอพานบอใบไม้ก็กลายเป็นพบแล้วก็พบอะไรดีก็เลยกลายเป็นพบรัก
อ๋อพบ อ๋อชวบอีกแล้ว <laughs> ชวบหลายรอบมากกว่านี้เพราะว่าเราไปกันหลายที่มากนะครับก็ขอบคุณ
ค่ะ
ทุกๆยอดวิวขอบคุณทุกๆตอนที่น้องๆเข้ามาดูนะฮะก็อย่างที่บอกนะตอนต้นคือตอนนี้เพจ
ค่ะ
ทาง Facebook ของเราชื่อ TCAS Reality search เจอแน่นอนแล้วก็ทุกๆแพลตฟอร์มก็คือ TCAS Reality search เจอเหมือนกัน
ค่ะ
เด็กดี Reality ก็เจอ TCAS Reality ก็เจอใครที่ไปเจอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วกันเป็นการสนับสนุนนะครับโอเควันนี้ขอบคุณพบรักมาก
ขอบคุณค่ะ